ช่องแคบมุมเขาครับ ออกสระบุรีครับ มุ่งโคราชครับ สวยๆวิวดีๆ บรรยากาศแบบนี้ต้องเก็บภาพมาฝากนิดหนึ่งครับ รถชะลอช้าขึ้นเขานะครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง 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 อภินันทนาการพิเศษจากปฏิวัติกำจัดภัยซื้อขายที่ดิน ราคาถูกทั่วไทยเยอะๆ แลกเปลี่ยนซื้อขายฝากขายติดต่อติดตามทางเพจทาง YouTube ได้เลยครับ เรื่องที่ดินเรื่องเครื่องจักรเรื่องของมือสองเรื่องขายฝากโทรหาผมได้เลย ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง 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 ตามภาพนี้ครับ ออกสระบุรีครับ มุ่งโคราชนะครับ ทางแคบขึ้นเขานะครับ รถส่วนใหญ่จะต้องชะลอนะครับขึ้นเขา นำภาพคลิปเด็ดๆดีๆ วิวสวยๆมาฝากท่านนะครับ ดูคลิปไปด้วยติดต่อโทรหาผมได้เลยครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง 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 เรื่องที่ดินเรื่องอสังหาริมทรัพย์ถูกๆทั่วไทย โซน รามอินทรา มีนบุรีหทัยราษฎร์เลียบทางด่วนเกษตรนวมินทร์รามคำแหงลาดพร้าวหทัยราษฎร์สุวินทวงศ์มีนบุรี วัชรพล บางเขน หนองจอกสุวินทวงศ์ฉะเชิงเทราและนครนายก โทรหาผมได้เลยครับ ปฏิวัติกำจัดภัยอสังหาริมทรัพย์ สองร้อยห้าสิบ แปลงถูกๆร้อนๆนะ ไม่นับแปลงใหม่ที่เข้ามาอีกประมาณนักเกือบ ห้าสิบ แปลงครับ ถูกๆครับ ยังไม่ได้ลงในไฟล์ครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง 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 เรื่องที่ดินไว้ใจผมติดต่อผมได้เลยครับ ชัดเจนขอข้อมูลภาพมุมสูงรายละเอียด Facebook ไลน์ นะ ครบครบโทรหาผม ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง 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 ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขับรถต่อแล้วนะครับ สวัสดีครับ